ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่องานนี้อัลวาเรซมุ่งมั่นกับหมีเมินข่าวลือกับบาร์เซโลนานะเมื่องานนี้โอเรียนอัลวาเรซนะผมเด็กเก่าของฝั่งแมนยูกองหน้าของแอตเลติโกมาดริดไม่สนใจข่าวลือที่ว่าบาร์เซโลนาอยากจะได้ไปร่วมทีมโดยเน้นกับตนเองและก็ต้นสังกัดในครั้งนี้เท่านั้นโดยเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนากำลังมองหากองหน้าคนใหม่เข้ามาแทนที่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่คาดกันว่าจะอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้โดยที่เรียกว่าที่ผ่านมามีข่าวกับทางกองหน้ามาแล้วหลายคนและสตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้นั้นก็เป็นหนึ่งในนั้นในครั้งนี้และเจ้าตัวนั้นเชื่อมั่นได้เลยนะว่าแค่การโพสต์กันทางโซเชียลมีเดียเท่านั้นฟังนะมันไม่ได้รบกวนอะไรผมเลยผมพยายามที่จะไม่สนใจมันมากจนเกินไปแต่ผมรู้ดีนะว่าเขาพูดกันมันแค่แพร่ไปในโซเชียลมีเดียเท่านั้นผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คนพูดถึงกันทางโลกออนไลน์มากกว่ามากกว่าจะเกิดขึ้นจริงผมมุ่งมั่นกับฤดูกาลนี้กับสิ่งที่รออยู่ข้างหน้ากับแอตเลติโกมาดริดดังนั้นผมจึงพยายามที่จะไม่สนใจมันในครั้งนี้และคิดถึงตัวเองเป็นหลักในครั้งนี้คิดถึงการพัฒนาตนเองต่อไปฐานะที่เป็นนักเตะและก็คิดถึงการคว้าชัยชนะในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะเด็กเก่าผีอีกหนึ่งตัวละครที่เรียกว่าไปได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งเหตุผลทางด้านของฟอร์มตกเกิดอะไรขึ้นบาเลบากดดันตนเองหลังจากที่มีข่าวที่จะลงหลุมผีนะโบยคาร์ลอสบาเลบากองกลางของไบรตันยอมรับนะว่าการถูกเชื่อมโยงกับแมนยูในซัมเมอร์ช่วงที่ผ่านมานั้นทำให้กดดันตนเองอย่างมากในช่วงซีซั่นนี้ดาวเตะในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับด้านของการย้ายไปในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด อย่างไรก็ดีนกนางนวลเองนั้นก็ยืนกรานแล้วว่าพวกเขาเองนั้นไม่ต้องการที่จะขายหลังพลาดย้ายกับสังกัดตอนซัมเมอร์ซึ่งแข้งทีมชาติแคเมรูนรายนี้ก็ฟอร์มตกลงไปในช่วงซีซั่นนี้ซึ่งฟาเบียนเฮเซเลอร์เองนั้นก็ยอมรับเลยได้ว่าการย้ายทีมส่งผลกระทบต่อนักเตะเป็นอย่างมากโดยเมื่อถูกถามว่าฟอร์มการเล่นได้รับผลกระทบจากเรื่องดังกล่าวในครั้งนี้เพิ่มเติมหรือไม่ บาเรบาก็ตอบว่าผมไม่คิดนะว่ามันจะส่งผลกระทบอะไรในครั้งนี้สักเท่าไหร่นักแต่ผมเองก็กดดันตนเองมากไปหน่อยในครั้งนี้ตอนที่ผมเริ่มต้นฤดูกาลนี้ผมอยากจะมีฟอร์มการเล่นแบบเดียวกันกับฤดูกาลก่อนผมพยายามทำงานอย่างหนักในทุกๆวัน เพื่อจะกลับไปอยู่ในระดับของตนเองในครั้งนี้ให้จงได้ ผมใส่ความกดดันตนเองมากเกินไปหรือเปล่าใช่เลยครับผมคิดแบบนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีหรอนะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผมเพราะว่าตอนนี้ผมจำเป็นต้องส่งผ่านความกดดันนั้นไปและผมจำเป็นต้องลุกขึ้นมาเพื่อจะทำงานต่อไปในครั้งนี้ให้จงได้ก็เป็นว่างานนี้เหตุผลที่บาเรบาฟอร์มตกเป็นเพราะมีความกดดันที่เขานั้นจะย้ายไปที่แมนยูแต่ก็ไม่ได้ย้ายสักที เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงชอตอบโต้เนวิลด้วยการแสดงออกถึงบุคลิกและก็ทักษะฟุตบอลนะ โดยแกรี่เนวิลเคาะเยอะเย้ยลุคชอว่าเป็นคนไร้ค่า แต่เพียง สี่ วันต่อมากองหลังชาวอังกฤษรายนี้ก็ใช้สนามเซลเฮิร์สพาร์คเป็นเวทีตอบโต้ทักษะแบบว่าไม่ใช้คำพูดเลยนะ โดยลุคชอในวัย สามสิบ ปีไม่ใช่แค่คนแปลกหน้าสำหรับสายตาของสาธารณชน อาการบาดเจ็บเรื้อรังทำให้เขาเองนั้นถูกจับตามองอยู่เสมอ โดยเฉพาะในช่วงที่แมนยูแสดงให้เห็นถึงความไม่สม่ำเสมอ แต่คำตำหนิอย่างน่าโมโหของแกรี่เนวิลหลังความพ่ายแพ้ต่อเอเวอร์ตัน เขายังคงเดินไปเดินมาในครั้งนี้อยู่เลย คุณหลอกใครไม่ได้หรอกนะ กลับไปกระทบกระเทือนจิตใจนักเตะที่ต้องสู้ฝ่าฟันกับผู้จัดการทีมถึงสองคน และก็เหตุการณ์วุ่นวายมากมายที่โอลด์แทฟฟอร์ด และชอก็ตอบสนอง ในแบบฉบับของเขาเอง เงียบและก็เล่นฟุตบอลต่อไป โดยตัวละครของลุคชอนั้นกับแมนยูเดินทางมาถึงเซลเฮิร์ฟพาร์คเมื่อลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบสาม วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ด้วยความที่ไม่แน่นอนอย่างมาก ความพ่ายแพ้อย่างยับเยินต่อเอเวอร์ตันได้สร้างความมืดมนให้กับทีมของเรเบนอัมบริม และครึ่งแรกของการแข่งขันกับทางด้านของคริสตัลพาเลซยิ่งทำให้บรรยากาศนั้นทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น แมนยูเองเล่นไม่เป็นระบบกองกลางถูกกดดันจากพาเลซและก็แนวรับเองก็ปล่อยช่องว่างอยู่ตลอด ทีมเจ้าบ้านยิงไปประตูไปถึง เจ็ด ครั้งในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก มากกว่าแมนยูถึง สาม เท่า และก็ สี่ เท่าในนั้นเป็นการยิงที่อันตรายในเขตโทษ ประตูจากลูกจุดโทษของมาเตต้าเป็นผลลัพธ์ของเกมที่ผ่านมาฝ่ายเดียวของคองเกรมที่เหนือกว่า ท่ามกลางความวุ่นวาย ลุคชอเนี่ยกลายเป็นเสาหลักที่หาตัวจับได้ยาก เขาช่วยกอบกู้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่สถานการณ์จะเลวร้ายลงไปมากกว่านี้ โดยช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนะฮะเกิดขึ้นในช่วงท้ายของครึ่งแรกเมื่อทางด้านของเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียหลุดเดี่ยวเข้าไปดวลเดือดกับผู้รักษาประตูชอเข้าสกัดได้อย่างถูกจังหวะในครั้งนี้เรียกว่าป้องกันไม่ให้ เอ็นเคเทียนั้นได้โอกาสในการทำประตูอย่างชัดเจน เพียงแค่ไม่กี่นาทีก่อนหน้านั้น อดีตผู้เล่นเซาท์แฮมป์ตันรายนี้ยังคงสามารถที่จะบล็อกลูกยิงของเจเรมี่ปิโนได้ หลังจากที่เดริกเองก็ลื่นล้มและแนวรับทั้งหมดก็เปิดโล่งทันทีสองจังหวะนี้ไม่เพียงแค่ช่วยให้แมนยูนั้นรอดพ้นจากการเสียประตู แต่ยังช่วยป้องกันไม่ให้ทีมตกอยู่ในภาวะที่ตื่นตระหนกกันอีกด้วยโดยลุคชอนั้นเป็นตัวถ่วงของเกมแมนเชสเตอร์ในเกมที่พบกับทางด้านของคริสตัลพาเลซซึ่งต้องยอมรับนะว่าครึ่งแรกของแมนยูได้รับแรงหนุนจากความเยือกเย็นของชอ เมื่อเรนนี่โยโรทำพลาดจนเสียจุดโทษ และเดริกก็พยายามช่วยสนับสนุน แต่ก็ทำได้ไม่ดีพอ ชออยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม และก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้ว เขาชนะการโดยลูกกลางอากาศทั้งสามครั้ง แย่งบอลคืนได้ถึงห้าครั้ง มีความแม่นยำในการส่งบอลเกือบ เก้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ไม่เสียประตูเลยแม้แต่ครั้งเดียวสถิติเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าชอปิดช่องว่างทั้งหมดของทางปีกซ้ายซึ่งเป็นจุดอ่อนที่พาเลซนั้นใช้ประโยชน์ในครั้งนี้มากที่สุดในครึ่งหลังแมนยูก็เปลี่ยนกลยุทธ์อัมบริมสั่งให้นักเตะนั้นเร่งจังหวะกดดันหนักยิ่งขึ้นไปอีก และก็โจมตีทางด้านข้างมากยิ่งขึ้นแต่การเปลี่ยนแปลงนี้ได้ส่งผลก็ต่อเมื่อแมนยูยังคงมีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์พวกเขาเองนั้นไม่ได้ตามหลังมากมายนักและขวัญกำลังใจก็ไม่พังทลายลงไปเนื่องจากว่าชอยังคงรักษาความเป็นผู้นำไปศูนย์ต่อหนึ่งจากครึ่งแรกเอาไว้ได้จุดเปลี่ยนสำคัญของเกมเกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ หกสิบสาม เมื่อเซอร์ซียิงเข้ามุมไกลจากตำแหน่งที่ยากลำบากประตูที่สามารถที่สามของกองหน้าชาวดัชในหกเกมหลังสุดแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจที่เพิ่มมากขึ้นในระบบของอัมโมริมโดยนาทีที่ เจ็ดสิบแปด เมสันเมาส์ยิงประตูชัยได้จากลูกฟรีคิกสุดเฉียบคมของบรูโน่ เฟอร์นันเดสสองประตูสำคัญครึ่งหลังสร้างภาพและก็การกลับพลิกมาอย่างน่าประทับใจแต่ความสำคัญที่แท้จริงของเกมนี้อยู่ที่สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ซะมากกว่านะโดยลูกชอทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในการเซฟประตูให้กับแมนยูในเกมที่พบกับทางด้านของคริสตัลพาเลซองค์ประกอบทางแทคติกบ่งชี้บอกว่าแมนยูนั้นจะลำบากในการกลับมาหาพวกเขาตามหลังมากกว่าหนึ่งประตูความพ่ายแพ้ต่อเชลซีเมื่อฤดูกาลที่แล้วและก็อีกหลายนัดสำคัญได้พิสูจน์เรื่องนี้แล้ววันนี้คริสตัลพาเลซก็อยู่ในสถานการณ์ที่สามารถเปิดเกมกับแมนยูได้ในครึ่งแรกแต่ก็ไม่เกิดขึ้นเพราะว่าชอนั้นอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมในทุกช่วงที่สำคัญที่สุดในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้นะผมชอนะฮะไม่ขอพูดอะไรมากมายทำให้เห็นเลยนะฮะจะได้รู้กันว่าเขาเนี่ยเป็นตัวถ่วงหรือเป็นตัวช่วยกันแน่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงเมื่องานนี้เลาตาโร่ชัดเจนไม่คิดที่จะย้ายออกจากคณะของฝั่งอินเตอร์มิลานในครั้งนี้อย่างแน่นอน อย่างนี้แฟนผีคงจะเศร้าน่าดูนะฮะเมื่อเลาตาโร่มาร์ติเนสกองหน้าตัวเก่งของอินเตอร์มิลานยืนยันชัดเจนแล้วไม่มีความคิดและก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องย้ายออกจากสโมสรเพราะครอบครัวนั้นปักหลักกันที่นี่อยู่แล้วกัปตันทีมงูใหญ่อยู่กับทีมมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบแปด โดยเขายกเป็นหนึ่งในตำนานของสโมสรไปแล้วหลังจากที่ยิงประตูจนก้าวขึ้นมารั้งอันดับที่ สี่ ของตารางคะแนนดาวซันโวตลอดกาลของสโมสรจำนวนอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ประตูและก็มีโอกาสก้าวขึ้นเป็นที่สามในช่วงซีซั่นนี้แซงหน้าโรเบโต โบรนิสเซยาตามตามหลังเพียงแค่เจ็ดลูกเท่านั้นตลอดหลายปีที่ผ่านมาเลาตาโร่ถูกโยงกับการย้ายทีมอยู่เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรอัลมาดริดและก็บาร์เซโลนาแต่ล่าสุดเจ้าตัวนั้นยืนยันแล้วไม่มีความคิดที่จะย้ายทีมอย่างแน่นอนครอบครัวของผมและตัวผมเองนั้นก็มีความสุขเป็นอย่างดีณที่นี่เราปักหลักในมิลานแล้วแถมผมก็เซ็นสัญญาใหม่ในครั้งนี้ไปแล้วดังนั้นไม่มีเหตุผลที่ผมจะย้ายออกจากทางด้านของฝั่งทีม เลาตาโร่คนนี้ก็ได้กล่าวนอกจากนี้แล้วหัวหอกทีมชาติอาร์เจนพูดถึงเกมล่าสุดที่แพ้ลิเวอร์พูลเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่าเราผิดหวังแต่ไม่ได้โกรธนะเพราะถ้าแพ้จากความผิดพลาดของผู้ตัดสินคุณก็ทำอะไรได้ไม่มากมายนักเราคงเสียใจที่เราพลาดทุกอย่างเพราะว่าความไม่ยุติธรรมถ้ามีการให้ลูกจุดโทษทุกครั้งที่มีการดึงเสื้อก็คงไม่ต้องเล่นกันแล้วเมื่อถูกถามถึงการลุ้นแชมป์ลีกที่พวกเขาตามหลังมิลานและก็นาโปลีหนึ่งคะแนนผมจะรวมโรม่าเข้าไปด้วยพวกเขามีโค้ชที่ผมชอบมากๆในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ